ที่อ่ะ ป้าแป๊ดด้วยความโลภ ป้าไปซื้อ594อ่ะ
ให้คุณนกก่อน มาแล้วครับพี่
ที่อยู่ที่อันนี้แหละครับอยู่ที่ศาลาแล้วครับ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับกำลังเดินมาอีกช่องครับ
ใคร
ไทยรัฐทีวีไง
คุณ ยิ้ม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  เอารางวัลที่ มีนี่ด้วย อ้าว
อื
คุณเบิ้มก็ได้ไปเฮ้ยเลยอด
มเสียดาย
เดี๋ยวได้ที่แทน
ไปงานศพ
ได้ป่ะเนี่ย นั่น โรงพยาบาลสวนดอกที่ไปทั้งหมดอะได้หมดตำรวจก็ได้ ผู้กองอะไรไม่รู้ที่ช้างเผือกอะเล่มหนึ่งอะ
อ๋อ
เป็น776หมดเลยใช่ไหมครับ
776นี่มีใบหนึ่ง 77คุณหมอก็ได้คุณหมอณัฐพงษ์อะ
โอ้ ต้องเจ๊บอกด้วยว่าเขาอยากให้เจ๊ทำบุญบ้านทุกๆเดือน
ครั้งที่3แล้วรอบที่ 3แล้วคือ3ปีผ่านมา
อ๋อ อืม
ทำบุญเมื่อไหร่คนที่ไปร่วมงานถูก3ตัวหน้าหมดทุกคน
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะครับ
หลวงพ่อทันใจให้โชค ทันใจกันทุกคน
เออ
อืม
ใช่ไหม
เออ
ไม่พี่นะ เนี่ยเดี๋ยวคือ มันเป็นข่าวต่อเนื่องเลย
แน่
ชุดนักข่าวนี่มันจะได้แบบได้กล่องเดียวกันอ่ะ
อืม เลข
เพราะว่าป้าซื้อยกเล่มมา
ครับ
ก็คือเลขหน้ามันคือ776ครั้งนี้ทำบุญเป็นปีที่3 ทุกปีเนี่ยปีแรก
ครับ
ก็ถูกคนที่มาร่วมงานเนี่ยก็ถูก3ตัวหน้าอันนั้นทั้งหมู่บ้านท่าเดื่อเลยจะได้
อืม
ครั้งที่2พวกนี้ก็ได้ มาครั้งนี้ครั้งที่3คนที่ไปร่วมงานนายตำรวจหลายคนก็ได้
ครับ
โดยเฉพาะนักข่าวที่ทำข่าวอยู่เนี่ยก็ได้กันทุกคน ปีนี้เป็นปีที่3และที่
ครับ
เลขหน้า ออกแล้วก็คนที่ไปร่วมงานได้เงินกันทุกคนเลย
ครับ
คนละ 4,000 แล้วป้าก็ถูกเลขบ้านคือ
ครับป้าครับก่อน อ๋อครับ
59/4
ครับ
ตัด2ตัว94ไปคิดเอาเองว่าได้เท่าไหร่
ครับ
อืมป้าครับอะไรดลบันดาลให้ป้าเลือกเลข776นี้ครับ
ไม่ได้ดลบันดาลหยิบเองบอกแม่ค้าว่า ซื้อเอาหวยเล่มมาให้5เล่ม
อืม
จะแจกในงานแล้วก็แจกคนละ2ใบ2ใบทุกคนก็บางคนได้2ใบทั้งหัวทั้งท้ายบางคนก็ได้ใบเดียว ของป้าก็ หวยมันเหลืออยู่ป้าก็ยังได้776
อืม
แต่ถูก94ข้างบน
ครับป้าครับก่อนไปทำบุญบ้านได้อธิษฐานหลวงพ่อยังไงบ้างครับ
อธิษฐานหลวงพ่อทันใจบอกว่าขอให้เด็กที่ไปร่วมงานทุกคนเนี่ยเขาไปช่วยงานหมดเลย
ครับ
ขอให้แขกในงาน
ครับครับ
ถูกลอตเตอรี่กันทุกคนอธิษฐานแบบนี้
ครับผม
แล้วส่วนของป้านี่พ่อแก่ที่บ้าน
ครับ
แต่ส่วนใหญ่จะเป็นหลวงพ่อทันใจนะ
ครับ
เพราะเด็กพวกเนี้ยก่อนที่จะไปบ้านป้ามันจะไหว้หลวงพ่อทันใจก่อนเลย
ครับผม
นะคะ
โอเคครับป้า
เอามาคืน